ความรักคุณพั้นช์วรกาญจน์ค่ะ ต้องบอกว่าเปิดใจมีหนุ่มใหม่แล้วจริงหรือไม่ กับล่าสุดจะพาทุกท่านนะคะไปติดตามสำหรับสาวพั้นช์วรกาญจน์กันค่ะ เจ้าตัวปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปีกันแล้วนะคะ ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอย่างมากมายกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวมาเป็นโสดหัวใจก็ดูจะสว่างพร้อมจะรับและก็เปิดใจให้กับคนอื่นเสมอแล้วค่ะ เจ้าตัวเองก็เป็นขวัญใจของหนุ่มๆทั่วทั้งประเทศ ออร่าความเปล่งปลั่งเองไม่มีลดน้อยลงไปเลย ด้วยความที่เจ้าตัวอายุเท่านี้แล้วนะคะ ถามว่าคือมีคนเข้ามาจีบค่ะ ก็เปิดใจนะ ก็มีคนเข้ามาคุยแล้วบ้าง ค่อยๆดูกันไป อายุมากเองเนี่ยก็อยู่ที่ความสบายใจด้วย แล้วก็ความสุขค่ะ กับเรื่องความรักบอกเลยว่าไม่เข็ดนะ ไม่คิดเยอะ สามารถใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ และต้องบอกเลยว่าในชีวิตสาวพันธุ์ออร่าเปล่งปลั่งจริงๆค่ะ ยังไงวันนี้ทางทีมงานก็เก็บภาพมาฝากกันค่ะ มาติดตามรับชมกันค่ะ